สวัสดีค่ะทุกคน คลิปนี้ตัวเล็กจะทำวุ้นนมโรงเรียนค่ะ เพราะว่าลูกชายปิดเทอมมาได้นมโรงเรียนมาเยอะมากๆ ก็กลัวเด็กๆจะกินไม่ทันเนาะ ตัวเล็กก็เลยเอามาทำวุ้นนมโรงเรียนให้เด็กๆกินซะเลย ก็ให้ผู้ใหญ่อย่างเรากินด้วยเลยค่ะ
ตัวเล็กก็ไม่รู้ว่าตัวเล็กทำเสร็จเด็กๆจะกินหรือเปล่านะ เพราะว่าหลักๆเลยตัวเล็กนี่แหละค่ะอยากกิน
ตอนนี้ตัวเล็กก็เอานมโรงเรียนใส่ลงไปเลยนะคะ ทุกคน ตัวเล็กใช้นมโรงเรียนประมาณสองกล่องนะคะ แล้วก็คนๆไปเลยนะคะ ทุกคนจนกว่าผงวุ้นจะละลาย กว่าผงวุ้นมันจะละลาย ตัวเล็กใช้เวลาคนนานมากๆ ถ้าผงวุ้นมันละลายแล้วมันก็จะไม่มีเศษอะไรติดในทัพพีนะคะ ไอ้ที่เห็นน่ะก็เป็นแค่ฟองนมแค่นั้นเองค่ะ เพราะว่าน้ำมันเดือด พอผงวุ้นละลายเรียบร้อยแล้วตัวเล็กก็ใส่น้ำตาลลงไปเลยนะคะ แล้วก็ใส่เกลือลงไปด้วยค่ะช้อนนึง รสชาติมันก็จะออกมากลมกล่อมพอดีเป๊ะเลยค่ะ แล้วตอนนี้ตัวเล็กก็คนๆต่อไปเรื่อยๆเลยนะคะ ทุกคน พอมันเสร็จได้ที่แล้วตัวเล็กก็จะเอามาเทใส่ถาดเลยค่ะ ตัวเล็กก็เตรียมถาดไว้เลยนะคะสองใบ ก็เป็นถาดเล็กกับถาดใหญ่เนาะ ทุกคนคนอีสานบ้านเราจะชอบมีถาดแบบนี้ทุกบ้านทุกหลังคาเรือนเลยค่ะ ถ้าไม่เชื่อตัวเล็กอ่ะก็ไปดูในครัวได้เลยนะคะ ถาดลายๆแบบนี้จะมีทุกหลังจริงๆค่ะ เพราะว่าเขาชอบเอามาใส่ส้มตำค่ะ เวลาที่คนเขากินรวมกันเยอะๆอาจจะอร่อยมากๆเลย ตอนนี้ตัวเล็กก็กำลังตักฟองอากาศมันออกนะคะ ทุกคน เพราะว่าถ้าฟองมันเยอะอ่ะมันก็จะไม่ค่อยเรียบเนียนสักเท่าไหร่เนาะ ตัวเล็กก็ใช้เวลาในการตักฟองมันออกอ่ะนานมากๆเลยนะคะ เพราะว่าฟองอ่ะมันเยอะจริงๆ เยอะมากๆเลย
ว่าไปวันนี้อากาศที่บ้านตัวเล็กก็ร้อนเหมือนเดิมนะคะ
ตัวเล็กก็เห็นแต่ที่อื่นๆนะคะ ฝนตกแต่บ้านตัวเล็กก็ไม่ตกเลย ตอนเช้าก็เป็นมืดๆเหมือนฝนจะตกเลยค่ะ แต่สายๆมาก็หายแล้ว นึกว่าฝนมันจะตกแต่มันก็ไม่ตกเฉยเลย ตอนที่ตัวเล็กพูดอยู่ตอนนี้ก็อาจจะมีเสียงพัดลมด้วยนะคะ ทุกคน เพราะว่ามันร้อนนะเนาะตัวเล็กก็เลยต้องเปิดพัดลมแล้วก็พากเสียง อันนี้ถาดใบเล็กๆของเรานะคะ ถาดใบนี้นะก็จะเห็นบ่อยอยู่นะคะ เพราะว่าตัวเล็กอ่ะชอบใส่ส้มตำค่ะ ตัวเล็กคิดว่าตัวเล็กทำนิดเดียวนะคะ แต่ทำไมได้ทั้งสองถาดเลย ดูสิคะ อันนี้ก็มีฟองอากาศอีกแล้ว กว่าตัวเล็กจะตักเสร็จให้มันเรียบเนียนเนี่ยใช้เวลานานพอสมควรเลยค่ะ กว่าจะได้กินของอร่อยนะคะ ก็ใช้เวลานานพอสมควร ถ้าตัวเล็กไม่นึกขยันเนี่ยก็จะไม่ได้กินนะคะ เมนูนี้ ตอนนี้ก็คือนึกขยันนะคะ ก็เลยได้กินค่ะ เพราะว่าตัวเล็กอ่ะซื้อผงวุ้นมาไว้เป็นอาทิตย์แล้ว ก็เลยได้เลิกทำกินวันนี้ซะเลย พอวุ้นมันเซ็ตตัวได้ที่แล้วตัวเล็กก็จะทำการตัดเลยนะคะ ทุกคน
ตัวเล็กตัดผิดสูตรนะคะ ทุกคน
ที่จริงอะกะว่าจะตัดเป็นเส้นๆไปเลยนะคะ แต่ทำไมตัดแบบนี้ก็ไม่รู้ สงสัยนึกว่าตัวเองจะกินเค้กวันเกิดแล้วมั้ง อันดับแรกตัวเล็กก็ต้องทำการชิมก่อนนะคะ ว่ามันอร่อยหรือเปล่า เอาใส่ปากเลยค่ะอ้ำอื้อหือทุกคนอร่อยมากๆเลยค่ะ พอตัวเล็กตัดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ตัวเล็กก็จะเอาไปแช่ตู้เย็นไว้ก่อน เพราะว่ากินเย็นๆนะมันจะอร่อยมากๆเลยค่ะ ก็ได้เยอะเหมือนกันนะคะ ทุกคน สรุปตัวเล็กทำให้เด็กๆกินนะคะ แต่ว่าเด็กๆไม่กินสักคนเลย ตัดภาพมาที่วันต่อไปนะคะ ตัวเล็กเกือบจะไม่ได้กินแล้วค่ะทุกคน ก็คือว่าสองตายายกินหมดค่ะ เหลือแค่นี้เอง ยังดีนะคะ ที่ยังเหลือให้ตัวเล็กกินอยู่ ตอนนี้กินเย็นๆอร่อยชื่นใจมากๆเลยค่ะ มาจ้าทุกคนมากินวุ้นนมโรงเรียนด้วยกันค่ะ ชวนเด็กๆกินแล้วนะคะ เด็กๆไม่กินด้วยเลยค่ะสักคน สรุปตัวเล็กก็ต้องกินคนเดียวนะคะ อร่อยมากๆ